ดีฮะ อยู่กันใน SD Gundam G Generation Eternal นะครับ Roadmap ที่เกมประกาศออกมาใน สาม เดือนแรก เดือนแรกผ่านไปแล้วนะครับ Gundam Seed Astray แล้วก็ Main Stage ใหม่ ที่มันเป็นภาคเสริมของภาค Seed นะครับ อันนี้ผ่านไปแล้ว มีเซอร์ไพรส์เป็น Strike Freedom ที่เป็นตัว Limited ของเดือนแรก ในเดือนที่ สองอ่ะ เกมประกาศแล้วว่าจะเป็นภาค Stardust Memory นะ เป็นจักรวาล ยู ซี ช่วงศักราชอวกาศ ศูนย์ศูนย์แปดสาม ในภาคเนี่ยกันดั้มที่เด่นๆจะมี จี พี ศูนย์สาม แล้วก็ จี พี ศูนย์สอง กับ Noise Seal แล้วก็ Dendrobium นะครับ สี่ ตัว ซึ่งผมมองว่าตัว จี พี ศูนย์สอง เนี่ย น่าจะเป็นตัว limited ในตู้ เพราะตัวเนี้ยมันเก่งมากใน G-Gen ในในเวอร์ชัน Arcade มันจะมีท่า map ที่แรงที่สุดในเกม แต่ใช้ Energy ค่อนข้างเยอะนะครับ ท่า map มัน damage สูงมาก สามหมื่น เลยอะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาเป็น support หรือว่าเป็นสายโจมตีนะ อันนี้อิงข้อมูลจาก G-Gen ที่มันเป็นเวอร์ชัน Arcade นะครับ ซึ่งพอเข้ามาใน Eternal ต้องรอดูว่าเกมจะปรับเปลี่ยน skill มันเป็นยังไง เพราะว่าในเวอร์ชัน Arcade อะหุ่นมันไม่ได้แบ่งเป็นป้องกัน support และโจมตีแบบในตัวเวอร์ชัน mobile นะ แต่หลักๆตัวเนี้ยเก่ง เป็นตัวที่ถ้าเป็นตัว limited อะแล้วก็เป็นตัวที่คนชอบเยอะ เพราะมันกันดั้มที่ดีไซน์ค่อนข้างแปลกนะครับ ส่วน จี พี ศูนย์สาม เนี่ย ผมมองว่าถ้าถ้าเอาเข้ามาเป็นตู้กาชา ตัวเดโนเบียมเนี่ยน่าจะเก่งกว่าตัว จี พี ศูนย์สาม ปกติ มันจะมี จี พี ศูนย์สาม ที่เป็นเดโนเบียม แล้วก็เป็น จี พี ศูนย์สาม ที่มันเป็นตัวปกติตัวเล็กๆแบบเนี้ย อันนี้ใช่เป็นตัวนี้ ถ้าเป็นตัวเนี้ยหุ่นจะเป็นสายสมดุล ผมมองว่าน่าจะเป็น support ไม่ก็ไม่น่าจะเป็นโจมตีได้ ไม่ support ก็เป็นแทงค์ถ้าเอามาทำใน Eternal นะครับ แต่เดโนเบียมเนี่ย ตัวเดโนเบียมเนี่ยน่าจะมาเป็นแทงค์เพราะเฉลี่ยแล้ว Mobile Armor ในเกมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาเป็นแทงค์ไม่ก็เป็น support ก็อันนี้ต้องรอลุ้นเอาในเกม ตู้เนี่ยสำหรับใครชอบภาค Star Memory ก็ตัวหุ่นมันในภาคนี้มันจะมีอยู่แค่ สี่ ตัวที่เป็นตัวเด่นๆ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Noise Seal ตัวนี้ Noise Seal เนี่ยถ้าเข้าเกมมา ผมคิดว่าน่าจะเป็นแทงค์เพราะมันเป็น Mobile Armor หรืออาจจะเป็นโจมตีก็ได้ เพราะตัวเนี้ยมันเด่นเรื่องโจมตีด้วย skill โจมตี skill ทำ damage ค่อนข้างเยอะในตัว arcade แต่ไม่รู้ว่าขอบมา Eternal แล้วจะเป็นยังไงนะครับ เป็นหุ่นตัวสุดท้ายที่กาโต้ขับ ส่วนเรื่อง pilot ภาคเนี้ย pilot เด่นๆจะมี สอง คนก็คือคนขับเด่นๆภาคนี้จะมีพี่โค ตัวมีม เบรกในตำนานของกันดั้มแล้วก็กาโต้ตัวร้ายของของภาคนะครับไอ้สองตัวเนี้ยมันจะ ไม่พูด story ของภาคนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ให้ติดตามกันเอง แต่ภาคนี้จะค่อนข้างมีมหน่อย แต่คนขับถ้าอิงจากในตัว arcade อ่ะ มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ทั้งตัวพี่โคแล้วก็ตัวกาโต้เลย คนขับไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผม ยกเว้นว่าเกมมันจะ buff อะไรขึ้นมา ถ้าเอาเข้ามาใน Eternal นะครับ แต่ตัวหุ่นน่ะน่าสนใจ ตัวหุ่นตัว จี พี ศูนย์ สอง เนี่ยน่าสนใจถ้ามันไม่ใช่ตัวแจกในกิจกรรมของ Star Memory ก็ก็น่าเปิด ถ้าถ้าชอบภาคจักรวาล ยู ซี นะครับ คือท่า map ของตัว จี พี ศูนย์ สอง ใน G Generation อ่ะ มันเป็นท่า map ที่แรงที่สุดในเกม แต่ก็แลกกับการใช้ Energy ค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าถ้าเอามาจากตัว arcade เลยอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นสายโจมตีที่มีท่า map ตัวนี้อาจจะน่าเปิดถ้ามันมาในตู้กาชานะตัว จี พี ศูนย์ สอง เพราะมันไม่ใช่ Mobile Armor ด้วย ตัวมันสล็อตในการเคลื่อนตำแหน่งมันค่อนข้างจะดี แล้วก็ใน roadmap เดือนเดือนถัดไปจะเป็นภาค Thunderbolt แล้วก็ภาค Seed Destiny Seed Destiny เนี่ยหุ่นที่ยังไม่มา ตอนนี้มันมาแค่ Strike Freedom ถ้าพูดถึงภาค Seed Destiny หุ่นที่ยังไม่มาจะมี Infinite Justice แล้วก็ Destiny กับ Akatsuki สามตัวเนี้ยสามารถมาเป็น Limited ได้ไม่น่าเกลียด แล้วก็ผมหาข้อมูลที่มันมาจากตัว G-Gen Arcade ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเอาใน Memory สมองผมที่เคยเล่นภาค G Generation Overworld แล้วก็ภาค World ตัว Destiny เนี่ยมันเป็นหุ่นทางผ่าน ซึ่งผมไม่ค่อยได้ปั้นเล่น แต่ว่าถ้าชอบอะยังไงมันเล่นได้อยู่แล้ว เราหาวิธีเล่นจนได้นั่นแหละ ซึ่ง Destiny เนี่ย น่าจะเป็นสายสายโจมตีผมว่า ถ้าให้ผมทายนะ ไม่โจมตีก็ support แต่ดูแล้วไม่น่ามาเป็นแท้งได้ ตัวนาคาซึกิเนี่ย อันนี้น่าจะมาเป็นแท้ง ตัวนี้มันมีสะท้อน beam แล้วก็มันเป็นแท้งที่ค่อนข้างเก่ง ถ้าทำมา ซึ่งนักบินที่จะเลื่อนมาเป็น ยู อาร์ ก็จะเป็นตัวคังอาริ อันนี้น่าสนใจ แล้วก็ตัว Infinite Justice เนี่ย อันนี้ผมว่าก็น่าจะมาเป็นโจมตี ตัวนี้มันเด่นเรื่องโจมตีอยู่แล้ว แต่มันเป็นมันเป็นหุ่นที่ยืดหยุ่นอ่ะ มันเล่นได้หลายแบบอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกมจะขอบมาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นคาดเดาแล้วกัน โอเค แต่อีเวนต์หลักๆ อีเวนต์ใหญ่ๆเลยของเดือนสองอ่ะ มันจะเป็น Start Memory แล้วก็แล้วก็เกมประกาศอัปเดตอีเวนต์ลูกเต๋าไซโคกันดั้มแล้วก็โอเบรอนเป็นดีโอสีขาว อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากเนื้อเรื่องไหน เดี๋ยวขอไปหาอ่านก่อน กับโหมด Master Master League อันนี้น่าจะทดลองโหมด พี วี พี ที่ที่เกมบอกว่าจะอัพเข้ามานะครับ ในเดือนแรกก็น่าจะแบ่งชนชั้นเลย พี วี พี ของเกมนี้น่าจะแบ่งชนชั้นสายเติมกับสายฟรีเลย อันนี้ก็ถ้ามีเพชรก็เล่นเก็บเพชรกันนะครับ แต่ชิป เอส พี เนี่ยอันนี้อันนี้ได้ใช้แน่ๆสำหรับสายฟรียังไงก็ได้ใช้ต้องฟาร์มไว้เยอะ หลังจากนี้ถ้ามีอัปเดตถ้าเกมปล่อย roadmap มา แล้วมันมีซีรีส์ที่เคยมีใน arcade ผมจะพยายามหาข้อมูลมาอัปเดตเพิ่มให้นะครับ แต่หลักๆก็ เกมเนี้ยเน้นเล่นหุ่นที่เราชอบสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมเลย เน้นหุ่นที่เราชอบก่อน ส่วนเรื่องความเก่งไม่เก่งขัดไม่ขัด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ในการเติมของเราเล่นเกมให้สนุกนะครับ แต่หลักๆผมจะอิงข้อมูลจากใน arcade เพราะว่าจากที่มันตัวตัวละครที่มีอยู่ในเกมณตอนเนี้ยมันก็อิงข้อมูลจาก arcade ได้